อาชี้ห่นึ่ง
หนึ ง
แต่ชมพูอยากรู้ว่าใช่เชิงชายจริงหรือ
สอง
หนึ่งพูดตาม
เปล่าอะค่ะ
หนึ่ง สอง
สอง สาม
สาม
เป็นภาพที่สยดสยอง
สามแล้ว
หก
ที่สุดเท่าที่พวกเราเคยเจอมา
สี
สี่่
ห้า
ห้า
เอาใหม่ หนึ่ง
แป
สอง
ด
สาม
เก้า
อ้าวเอาใหม่เดียวดีๆ
จากสภาพสถานที่พบศพ
หก
เอาใหม่ดีๆ
ไม่มีร่องรอยการ
เจ
หนึ่ง
ต่อสู้
็ด
ไม่มีร่องรอยคนร้าย
สอง
ไม่มีรอยนิ้วมือ
สาม
ไม่มีร่องรอยของใครเลยที่
สี
สี
เข้าไปในบริเวณนั้น
่
่ส
นอกจากผู้ตายทั้งสอง
ห้า
าม
ไหนหนึ่งชี้หนึ่งชี้เลขหนึ่งอยู่ไหน
สี่
และจากสภาพศพ
ชี้เก่งมา
เป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ตาย
กเลขสอง
อันนั้นแหละ
จะหกล้มจนคอหักจนหมุนได้เกือบรอบ
เลขสอง
หรือกินดินเข้าไปในลังถัง แล้วฝังตัวเองให้ตายแบบนี้
เลขสอง
นี่เลขสอง
ไม่ใช่เลขสองอยู่ไหนเลขสองโค้งโค้ง
คุณพอจะให้ข้อมูลหรือเบาะแสอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราได้บ้างไหมครับ
เลขสองอยู่ไหน สอง
เชิงชายมีปัญหาเรื่องเงินกับ
เลขสอง
อย่าเถียงสิสอง
ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือ
ไหนสอง
อันนั้นมันสี
คุณพอจะทราบความสัม่พันธ์ของผู้ตายทั้งสองไหม
สี่
เอาใหม่สองอยู่ไหน
นี่
พวกเราจะไปรู้ได้ไงล่ะครับคุณตำรวจ
เก่งมา ก
นี่
ในเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่าคนตายทั้งสองอยู่
สามอยู่ไหนสามต่อจากสองต่อหลังจากสอง สามต่อหลังจากสองเก่งมากเอาชี้ดีๆ แล้วสี่สี่ต่อจากสาม
คุณก็ชอบเครื่องรางของขลังไม่ใช่เหรอ
สี่ต่อจากสาม
คุณพอจะรู้จักหลวงปู่สวงไหม
เก่งมา กอ่ะห้าอยู่ไหนห้าห้า ห้าเก่งมา
คุณบอกว่า
กตบมือให้ตัวเองหน่อย
จะเรียกพวกเรามาชี้
ต่อย
เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเลยจะให้ระบายสี
แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
เอาตบมือตบมือให้ตัวเองหน่อยขอบคุณค่ะ
เลี้ยงเลี้ยง
ไม่รบกวนขนาดนั้น
ก่อน
ขอบคุณค่ะ
จับมือจับมือด้วยเย้
หากได้ข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้ได้ ผมจะขอเชิญคุณทั้งสามมาให้ปากคำอีกครั้ง